สวัสดีครับ Gidskynews กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้ววันนี้ได้มีโอกาสมากินที่ร้านเดิมนะครับ สาระวันแจ๋วฮ้อนนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะจัดเป็นหม้อร้อนซะหน่อยเพราะว่าอยากกินชวนเพื่อนมาเพื่อนก็ไม่ว่างไม่เป็นไร กินเจอยู่ไม่เป็นไรเราเข้าใจครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมากินพร้อมกับเพื่อนแล้วกันแต่วันนี้เราก็เลยมากันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันว่ามีอะไรทานกันบ้างวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาชิมน้ำซุปนะน้ำซุปแค่น้ำซุปธรรมดานี่ก็อร่อยมากเลยอะ ชิม มันหอมอะ มันมีความหอมไม่รู้ของอะไรแต่มันน่าจะเหมือนข้าวคั่ว เดี๋ยวเรามาชิมกันแบบเป็นเผ็ดดูนะ เผ็ดดู
ใส่เข้าไปในแกงได้ไหม
ร้อนอยู่
มันจะว่าอร่อยนะ ปู น้ำแกงจะเสียไหม
<laughs> เผ็ดจริงเลย
ปูมันจะได้ไม่เหม็นสาบ
เรากินก่อนนะ เราจะให้ดูครับหอย ตัวเบ้อเร่อเลย ดูเลย น้ำจิ้มเขานะอร่อยทั้งสองอันเลยสรุปรวมความ อันนี้ก็ซีฟู้ดซีฟู้ดอันนี้ก็แจ่วแจ่วจริงๆอร่อยกลมกล่อมมากเลย โอเคสิ่งที่เราจะกินนะครับก็คือ ถูกเราไม่รู้ทำไมงั้นเราก็จะกินด้วยแล้วเชียว แกอย่างนี้จะกินยังไง ตอนนี้เราก็ได้อิ่มนะครับเรียบร้อยแล้วก็ยังมีเหลือเก็บไปอีกหน่อยนึงอีกเพราะว่าทานไม่หมดแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำจิ้มเขาเนี่ยเรียกว่าใช้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยสอยมา2 ขวดครับ อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรบ้างคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวสด 100%
มะนาวสด 100% แล้วก็อันนี้
น้ำจิ้มมะนาวสด
น้ำจิ้ม
แจ่ว
จิ้มแจ่ว
แจ่วฮ้อน
ก็เลยเราก็เลยต้องจัดการมันซะหน่อยเพราะว่า เอาไว้เผื่อเราไปจิ้มเลยที่บ้านนะอร่อยจริงๆใช้ได้เลยรสกลมกล่อมมากเลยครับ นี่นะครับเบื้องหน้าครับ เบื้องหน้าและเบื้องหลังของความอร่อยนะครับ นี่แหละครับ ที่เราเพิ่งไปทานมาอร่อยมากครับ อยู่บนถนนจันทน์นะครับที่นี่จะอยู่ตรงประมาณปากซอยเลยก็คือ จันทร์20นี่นะครับ จอดรถก็ริมถนนเนี่ยแหละแต่ถ้ากลางคืนหน่อยมันก็จะแบบว่า สามารถที่จะจอดได้ง่ายนิดนึงนะครับนี่ก็เป็น ร้านนี่นะครับ ใครสนใจก็มาชิมกันนะครับสาระวันแจ่วฮ้อนนะครับ วันนี้ Gidskynews ออนทัวร์รัวกินที่ แจ่วฮ้อนนะครับสาระวันแจ่วฮ้อนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบในคลิปตัดไปอีกครั้งหนึ่งกันละกันโอเควันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ